มาถึงเกี่ยวกับเรื่องราวที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้หลายคนคงต้องประเมินกันแล้วนะครับว่าประเทศอย่างเช่นประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาปฏิเสธไม่ให้คนไทยเข้าประเทศมากเป็นอันดับสองในรายชื่อของประเทศญี่ปุ่นแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับเรื่องนี้ดูเหมือนจะกลายเป็นเรื่องที่ตอกย้ำเกี่ยวกับเรื่องของคนไทยเวลาไปต่างประเทศโดยเฉพาะที่ญี่ปุ่นนะฮะข่าวจากสำนักข่าว เอ็น เอช เค นะครับ เอ็น เอช เค World Japan เนี่ยนะครับก็เป็นสำนักข่าวที่ทำขึ้นมาเพื่อเป็นภาคภาษาอังกฤษ แล้วก็กระจายกันไปทั่วโลกเนี่ยนะครับเขาไปเอาข้อมูลจากสำนักบริการตรวจคนเข้าเมืองของประเทศญี่ปุ่นพูดง่ายๆก็คือตม.ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับบอกว่า มีผู้ถูกปฏิเสธการเข้าประเทศทั้งหมดเนี่ยนะครับ หนึ่งหมื่นหกร้อยสี่สิบเจ็ด คนในจำนวนนี้ปรากฏว่าเพิ่มขึ้น หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบแปด คน หรือเพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี หกสิบสอง ยังไม่พอนะครับและนับเป็นครั้งแรกในรอบ สิบสอง ปีที่มีตัวเลขเกินขึ้นมาขนาดนี้คือเกินขึ้นมาหมื่นกว่าคนนะฮะ เขาพบว่าในที่สุดเนี่ยต่างชาติที่ถูกปฏิเสธเข้าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ หนึ่งหมื่นหกร้อยสี่สิบเจ็ด คนเนี่ยนะฮะ ในจำนวนนี้เนี่ย มีถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ต้องสงสัยเกี่ยวกับว่าคุณเข้ามาในประเทศญี่ปุ่นเพื่ออะไรเข้ามาทำอะไร และใช้วีซ่าผิดประเภทด้วยคิดเป็นถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดก็แสดงว่าในจำนวน หนึ่งหมื่นหกร้อยสี่สิบเจ็ด ที่โดนปฏิเสธไม่เข้าประเทศเนี่ยมี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องการเดินทางไปญี่ปุ่นโดยผิดเป้าหมายผิดวัตถุประสงค์เช่น เราเป็นที่ทราบกันดีก่อนเกิดโควิดใช่ไหมครับ คุณไปญี่ปุ่นไม่จำเป็นต้องขอวีซ่าถ้าอยู่ภายในแค่สิบสี่วัน ซึ่งแน่นอนครับภายในแค่สิบสี่วันคุณอาจจะไปเยี่ยมเพื่อนเยี่ยมญาติไปเดินทางท่องเที่ยวแต่ไม่ได้หมายความว่าไปหางานทำ หรือกลายไปเป็นแรงงานต่างประเทศซึ่งอันนั้นก็ขอวีซ่าอีกประเภทหนึ่งถูกไหมฮะแต่บางคนก็มักจะเป็นโรบินฮูดโดยอาศัยว่าเอาวีซ่าอย่างนี้ไปก่อนพอหมดอายุแล้วทีนี้ก็กลายเป็นโรบินฮูดนะหลบหนีตามตอกซอกซอยแล้วก็ไปอยู่กับคนไทยด้วยกันที่อยู่ในต่างประเทศโดยเฉพาะที่ญี่ปุ่นซึ่งเรื่องนี้กลายเป็นปัญหาปวดหัวอย่างมากโดยเฉพาะคนไทยที่ไปอาศัยอยู่ในญี่ปุ่นตั้งรกรากปักฐานได้สัญชาติของญี่ปุ่นไปที่เรียบร้อยนะครับปรากฏว่าเรามาดูกันครับว่าสามสัญชาติแรกที่ญี่ปุ่นปฏิเสธไม่ให้เข้าเนี่ยคืออะไร จีนแผ่นดินใหญ่ฮะ คนสัญชาติจีนแผ่นดินใหญ่หรือเรียกว่า mainland China เนี่ยถูกปฏิเสธถึง สามพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า คนหรือ หนึ่งจุดแปด เท่าของปีที่แล้วอันดับที่สองนี่เจ็บปวดครับคือพี่ไทยเรานี่เองแหละครับคนไทยถูกญี่ปุ่นปฏิเสธมากเป็นอันดับสองของญี่ปุ่นนะฮะ ถูกปฏิเสธถึง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปด คน และตุรกีถูกปฏิเสธจากทางการญี่ปุ่นมากเป็นอันดับที่สามคือ เก้าร้อยยี่สิบห้า คน เพราะฉะนั้นถ้านับจำนวนคนนะฮะจีนไทยตุรกีเนี่ยก็คิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของชาวต่างชาติที่ถูกปฏิเสธเข้าญี่ปุ่นเข้าไปแล้ว นะโอ้โหนะครับคือคือถึงตรงนี้เนี่ยครับทำให้หลายคนเนี่ยเห็นเลยครับว่าเห็นไหมฮะคือคนไทยเราไปเป็นโรบินฮูดนี่นะฮะคำนี้จริงๆต้องใช้กับที่อเมริกาในยุคสมัยแรกๆที่ไปหางานทำแรกๆเนี่ย นี่ก็ไปเป็นโรบินฮูดที่ญี่ปุ่นด้วย จนทำให้ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขารู้สึกว่าคุณใช้วีซ่าผิดประเภท แล้วคุณเข้ามาอย่างผิดกฎหมาย และก็ยังลักลอบที่จะอยู่ต่ออย่างผิดกฎหมายอีกต่างหากนะครับ ถ้าหากว่าหลายท่านไปญี่ปุ่นก็มักจะได้ยินเสียงบ่นนี้บ่อย ว่าหลังๆเนี่ยเราเจอคนไทยไปญี่ปุ่น และโดยเฉพาะยิ่งไปตายดาบหน้า จนกระทั่งทำให้เสียชื่อประเทศนี้กลับมาเป็นจำนวนมากแล้วนะ เหลือเชื่อครับว่ากลายเป็นว่าคนไทยถูกปฏิเสธเข้าญี่ปุ่นเป็นอันดับสอง นะเพราะฉะนั้นฝากไว้นะครับ ตอนนี้โควิดมาถึงเรียบร้อยก็เชื่อว่าคงไม่มีใครไปที่ไหนได้ มีแต่อยากจะกลับประเทศตัวเองนะครับ แต่พอหลังจากโควิดผ่านพ้นไปแล้วเชื่อว่า ผมเชื่อเลยนะครับ ญี่ปุ่นเองเนี่ยนะฮะก็จะมีการเข้มงวดเกี่ยวกับเรื่องมาตรการในการนำดูแลนะครับ ติดตามจับกลุ่มเกี่ยวกับพวกประเภทโรบินฮูดอย่างนี้ ซึ่งทำไปให้ประเทศปลายทางนั้นเขาต้องเสียชื่อกันนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับท่านผู้ชมครับ